ครับจริงๆแล้วคุณพ่อมามาก็คือว่าเขียนก็คือพิมพ์ใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี ก็มันคือการปกป้องลูกตัวเองว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ
บอกว่าโดนโดนโดนเสียบแทนโดนนู่นโดนนี่จริงๆแล้วคิวเราไม่ว่างจริงคิวเราไม่ตรงกัน
จริงๆ จริงๆคือเราก็มีโอกาสคือเขาก็ชักชวนให้เราไปเล่นจริงถูกไหมท่าทางอ่า
คือวางไว้ก่อนทาบทามไว้ก่อน คือวางคุยกับพี่หน่องเขาก็วางไว้ก่อน แต่เขายังไม่ฟันธงว่าต้องเออเราต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือต้องดูคิวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้แบบเออเวลาเราโดนทรงโดนเสียบอะไรอย่างงี้เลย
คุณพ่อเขาโมโหหนักไหมคะตอนที่เขียนลงไป
ก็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 มีนิดหน่อยครับ ก็หงุดหงิดนิดหน่อยครับ แต่มันก็มันก็ผ่านไปได้ครับ
แล้วตัวเพชรเองล่ะครับพอเห็นข้อความที่พี่อุ๊บได้มีการเขียนเรื่องราวเหมือนฟื้นเรื่องอดีตขึ้นมา
ใช่ครับคุณ ใช่ครับคุณพ่อเห็นแล้วก็แฟนคลับเขาก็เห็นเขาแชร์มาให้เราดูอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อืม
เราได้มีการไปคุยกับพี่อุ๊บหลังจากที่เขา
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรเลยครับ
ก่อนที่จะโพสต์คุณพ่อได้มีการถามเราไหม
คือต้องคุยกันก่อนครับคุยคุณพ่อเขาว่าเราเข้าใจว่าคุณพ่อเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม
เขาแต่ว่าสิ่งที่เขาได้อ่าได้ได้พิมพ์ไปนั้นได้ออกสื่อไปนั้นมันคือการการกรองเรียบร้อยแล้วการกรองคำพูดว่าถ้าอ่าอย่างเช่นเอ่อคำข้อความว่าอะไรนะถ้าผู้ใหญ่ไม่ห้ามไว้ผมเอาแน่เอาแน่คือหมายถึงเราโต้กลับ
เออ
อืม
โต้กลับด้วยอ่าด้วยด้วยการการ
กฎหมาย
การพูดการคุยกันมากกว่าไม่ได้แบบไปทำร้ายร่างกายอะไรขนาดนั้นแล้วพี่อุ๊บเขาก็ไปตีความว่าคุณพ่อไปทำร้ายร่างกายมันไม่ใช่ครับ
อ่า
ขู่อะไร
ไม่ไปขู่อะไรมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้มันไม่มันไม่ใช่การขู่การทำร้ายเลยแต่เขาไป
เออ
แล้วพอหลัง
ตีความ
หลังจากที่โพสต์พ่อโพสต์
หลังเออแล้วพ่อได้พอพี่อุ๊บได้ติดต่อมาหรือพ่อได้ติดต่อไปไหม
มาคุยไหม
เขาเขาไม่ได้ติดต่อมาครับเขาไม่ได้คุยมา
ก็คือตอนนี้ยังไม่มีการเคลียร์หรือพูดคุยกันเลยกับเรื่องนี้
ใช่ครับไม่มีการเคลียร์ครับ
ก็เหมือนอยากที่ปล่อยให้เงียบ
เราหวั่นใจไหมคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะตอนนี้คนมองว่ากลายเป็นว่าผู้ใหญ่อาจจะรังแกเด็ก
เออ
ก็จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้รังแกหรอกแต่ด้วยความที่เราเข้าใจเขาว่าเขาก็มีความรู้สึกน้อยใจอ่าอย่างเช่นพี่อุ๊บเพชรก็เป็นอ่าเป็นเหมือนกับเป็นเป็นคืออดีตผู้จัดการคือเราก็ยังยังรักเขายังยังเคารพเขาแล้วก็นับถือเขาเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดึงเราเข้ามาในวงการจริงๆแล้วเพชรเพชรไม่ลืมบุญคุณของพี่อุ๊บเลยครับไม่เคยลืมเลยแต่ว่าด้วยด้วยบางบางสิ่งบางอย่างด้วยคำพูดของแกเนี่ยเราก็แบบเราก็น้อยใจนะว่าทำไมทำไมทำไมแกถึงพูดแบบนั้นพูดในทางที่ไม่ดีทั้งทั้งที่เราแบบเราไม่เคยทำไม่ดีกับแกเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ
อดีต อืม
แต่ในส่วนที่คุณพ่อเขียนบอกว่าเรื่องเงินมันมีตัวเงินบอกว่าก็ทดแทนบุญคุณด้วยเงินไปจำนวนมากแล้วแต่ทำไม
อืม
มันก็มีส่วนครับมันก็มีส่วนจริงๆแล้วการการตอบแทนเราไม่จำเป็นว่าต้องตอบแทนด้วยชีวิต
มัน อ่าอ่า
ถามว่าที่แกบอกว่าอ่าจะอยู่ดูแลแกอย่างเงี้ยที่แบบจริงๆผมก็ดูเออผมก็ดูแลพี่ไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างเงี้ยดูแลไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้แบบสัญญงสัญญาอะไรขนาดนั้น
อืม
ใช่ครับแต่ว่ามันคือพอเรามันโตขึ้นเนี่ย
อืม
อะไรอะไรหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปแต่ว่าเราเราคือจริงๆเราไม่เคยเปลี่ยนเลยเราไม่เคยเปลี่ยนเราเราก่อนหมดสัญญาเราก็คุยกันเรียบร้อยแล้วตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่พอ
อืม
พอเราไม่เซ็นหรือว่าเราเขาก็มามา
ไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดเขา
ใช่ครับเขาก็เลยเกิดอาการน้อยใจ
อ่ะเรามองว่าเป็นการน้อยใจแต่บางคนมองว่าเป็นการทำร้าย
ใช่ด้วย เป็นการน้อยใจมากกว่าครับ แล้วก็พอน้อยใจปุ๊บมันมีผลกระทบมาถึงการการเหมือนการการหวังไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาน้อยใจละ
มันเป็นการมันเป็นการดิ
ถามว่าเบื่อไหมล่ะครับ ก็ไม่เบื่อครับ มันก็มันมันก็มีอะไรให้ให้อ่านมีอะไร มีอะไรให้เล่นเยอะ
เออตายแล้วเป็นคนมองโลกในแง่ดี
โลกสวยจังเลยลูก
เราต้องมองโลกมองเราต้องมองโลกในแง่ดีครับ ถ้าเรามองมองลบมันก็มีผลกับเรา
ก็ถือว่าไม่เยอะไปสำหรับเราหรอกครับเพราะว่ามันหลายเรื่องมากเลยนะเพชรที่เรา
แต่
อ่ะถามว่า
โดนมา
เยอะ
เพชรมีอารมณ์ไหมเพราะว่า
ก็จะมา
ถามว่าเอาพูดพูดตรงๆนะครับว่าก็มีอารมณ์ครับ
มัน
แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็ก เราก็ไม่อยากจะแบบไปว่าผู้ใหญ่ไปว่าคนที่มีบุญคุณกับเรา เราขอนิ่งๆดีกว่า แต่ว่า เราก็ขอออกมาพูดบ้าง
อืม
เผื่อว่าคนคนทางบ้านหรือว่าคนที่อ่าคนที่เสพข่าวเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเพชรเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเพชรเนรคุณจริงๆเหรอ
อืมอืม
แต่จริงๆเราไม่ได้เนรคุณเลย เราเป็นเราเราเป็นใครๆก็รู้ว่าเพชรเป็นคนยังไง เป็นคนอกตัญญูมีคนบอกว่าเราเป็นคนอกตัญญูจริงๆเราไม่ได้อกตัญญู เราแบบทุกอย่างเราคอยช่วย คือกะเสือพึ่งอาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราต้องช่วยกัน
เรื่องมัน
อย่างวันนี้พอเราออกไปพูดแล้วพี่อุ๊บอาจจะออกมาตอบโต้อีก
เออ
เตรียมรับมือไงเนี่ย
ก็ไม่จบไม่สิ้นครับ
กลัวไหมว่าเขาจะมีเรื่องอื่นมาเพิ่มเติม
ก็ ก็
มาเรื่อย
ก็มาเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ เราก็รับฟังเราก็อ่านครับ แต่ว่าเราก็ปล่อยผ่าน
ๆแล้วเราต้องไปบอกคุณพ่อให้ปล่อยผ่านด้วยไหมอ่ะ
เพราะ ก็อยู่ที่คุณพ่อครับ
เออ
เพราะว่าคนละคนกันแต่
ครับกับเรื่องที่ผ่านมาคุณพ่อถือว่าออกมาปกป้องเราเลยใช่ไหม
ก็ลูกชายอะครับก็ต้องปกป้องในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเขาก็เขาก็เป็นห่วงกังวลว่าคนภายนอกเขาจะมองลูกชายในแง่ที่ไม่ดี
ครับ
ในแง่ลบอะไรเงี้ยว่าเราเป็นเป็นลูกชายเนรคุณอะไรเงี้ยต่อต่อต่อคนที่มีบุญคุณที่ดึงเราเข้าวงการมา
ครับ
จริงๆเพชรแอบมองไอ้นี่ไหม
ย้อนกลับไปตอนที่ย้อนกลับไปตอนที่คุยกับคุณพ่อถ้าพี่อุ๊บยังออกมาพูดอีกมีมาตรการเด็ดขาดไหมว่าจะทำถึงขั้นไหน
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ไอ้แกออกมาพูดหรือว่าออกมาว่าเรายังไงก็ก็ตามคือเราไม่เคยแบบไม่เคยไม่เคยตอบกลับแก ไม่เคยฟ้องร้องแกไม่เคย ไม่เคยด่าแกไม่เคยทุกอย่างคือเรายังนับถือแกเหมือนเดิม แต่ว่าคืออายุปูนนี้แล้วอ่ะเราต้องแบบเออพึ่งพากัน ถ้ามีอะไรคือตอนเนี้ยถามว่าถ้ามีงานอะไรเพชรก็คอยช่วยอยู่แล้ว แต่ว่าพอแกมาพูดบางสิ่งอย่างที่มันมันแทงใจดำเราเนี่ย มันก็มีมันก็ทำให้เราน้อยใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
จะทำไปทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
แค่เราไม่ แค่เราไม่เซ็นสัญญา แต่เราได้คุยกันแล้วว่า เซ็นกับเซ็น
เซ็นกับไม่เซ็น
เซ็นกับไม่เซ็น
ไม่เซ็นมัน
มันก็ไม่ได้ต่างกัน
อืม
เราก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วก็พี่หางานมาเราก็หาให้พี่ปกติ แต่ว่าแค่แค่เราเปิดกว้างมากขึ้น แค่เรารับเองด้วยอะไรเงี้ยก็หลาย ๆ ทางอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันได้แต่
เราเรากลัวไหมว่าอนาคตเกิดเขาน้อยใจมากๆจะดิสเครดิตเกี่ยวกับเรื่องงานเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เพชรว่าไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าเขาจะดิสเครดิต เพราะว่ามัน มันไม่ผลอะไรกับกับเพชรอยู่แล้ว
ตอนนี้ขาดการติดต่อ
คือเราไม่เราจะมองว่านี่ไม่ได้เครดิตกันอีกเนอะ
คือคือเราไม่รู้จะโกรธแกไปทำไมอ่ะ
เอาจริงๆเราเคยอยากคุยกับแกไหมให้เลิกแล้ว
จริง
เปิดใจคุยอะไร
ต่อกันพอเถอะพอแล้วอย่างเงี้ย
ถามมันว่าพี่อยากได้อะไร
เออจะได้จบจบ
อาหารหมาเพิ่มอาหารแมวเพิ่ม
ๆ ใครๆก็รู้ครับว่าแกเป็นคนยังไง
อ่า
ครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งพูดไปเรื่อยๆก็ไม่จบครับ
ครับ
ก็วิธีเดียวครับ นิ่งๆเงียบ
เออ
ๆไม่เคยครับ นิ่งๆนิ่งๆดีกว่า คือมันมันมันจะ ไปเรื่อยๆ มันจะห่างๆไปเรื่อยๆ ดีกว่า
อืม
ดีกว่าต้องมาแบบ ต้องมาคอยด่าทอกัน มันเป็นเรื่องยาว ใช่ครับ
คุณพ่อใจเย็นลงยังเพชร
เย็นนะครับ เย็นนะครับ เขาว่าปล่อยวางแล้วเขาว่าอายุก็ไล่ๆกับคุณพ่ออย่างเงี้ยคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วย
ครับ แล้วจริงไหมที่พ่อบอกว่าจะไม่ประกาศไม่เผาผีกันเลยกับพี่อูอันเนี้ยกับคำพูดเนี้ย
ก็ ใครเป็นคนพูดก่อนนะครับ
อ๋อ
ใครเป็นคนพูดก่อน
อืม
ว่าไม่เผาผีกัน อันนี้คือเราไม่ได้ตอบโต้ในทางที่ไม่ดีว่าคำหยาบคายเลย
เออ
แต่แกมาพูดพูดในฝ่ายเราอย่างเดียวใส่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 ฝ่ายเราอย่างเดียวเลย มันทำให้เราแบบบางทีเราก็ต้องออกมาตอบโต้บ้างว่าสิ่งที่แกพูดไปนั้นมันไม่ได้เป็นความจริง
ก็ยืนยันว่าพ่อไม่ได้พูดเนอะเรื่องเผาผีไม่เผาผีกัน
ก็ใช่ครับแต่พ่อแค่แค่คือแค่ตอบโต้แค่ตอบโต้ไปแค่ปกป้องเรามากกว่า
โอเค
ขอบคุณครับ
กลับไปแล้ว เป็นสีจริตก็